อย่าเพิ่งผ่าฝีคัณฑสูตร ถ้าคุณยังไม่รู้ สอง ข้อนี้ ข้อแรกผ่าตัดฝีคัณฑสูตรแล้วสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีก เคสนี้ลูกค้ารักผ่าฝีคัณฑสูตรแล้วทั้งหมด เจ็ด ครั้ง หลายๆคนเข้าใจว่าไปผ่าแล้วปัญหาจะจบ แต่มันไม่ได้จบ มันแก้ได้แค่ชั่วคราว เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลาแถมยังเจ็บตัวอีกต่างหากครับ ข้อที่สอง ฝีคัณฑสูตรสามารถแก้ได้โดยวิธีการธรรมชาติ หรือการดูแลตัวเองที่ถูกต้อง ลดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย แถมไม่ต้องเจ็บตัวด้วยครับ วันนี้รักจะมาแชร์วิธีการที่รักดูแลลูกค้าคนนี้ คุณเคปรึกษากับรักวันที่ สี่ กันยายน ว่าแฟนเขาเป็นฝีคัณฑสูตร มี สาม อาการ หนึ่ง หนองไหล สอง ถ้าหนองไม่ไหลก็ต้องกดให้มันออกมา ซึ่งปาดแผลที่เป็นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ปิดสนิท สาม จะปวดอักเสบเป็นแบบนี้มาประมาณ สอง ปี การรักษาที่ผ่านมา หนึ่ง ไปผ่าตัดทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน สอง ใช้ยาสมุนไพร ยาจีน ยาไทย ยาปฏิชีวนะ ทำการผ่าตัดกรีดเอาหนองออกมาทั้งหมดแล้วถึง เจ็ด ครั้งด้วยกัน รักแนะนำให้เขาทารีเวอร์เซ่ สอง แคปซูลก่อนนอน พร้อมกับทำโภชนาการบำบัด เพียงแค่ สอง วัน หนองน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ผ่านไป ห้า วัน ไม่มีหนองไม่อักเสบ นั่งได้เต็มก้น ผ่านไปทั้งหมด สิบห้า วัน ทารีเวอร์เซ่หมดไปทั้งหมด สาม กล่อง ไปพบคุณหมอหมอยังตกใจเลยว่า เอ้า เกือบหายแล้วนี่ ซึ่งที่ผ่านมาแค่อาการเดินก็ไม่ปกติแล้ว ปวดก้นอักเสบมากๆ สำหรับคนที่เป็นฝีคัณฑสูตร รักมีทางออกที่จะช่วยแก้ปัญหาให้คุณอย่างตรงจุดปลอดภัย และไม่ต้องเจ็บตัวจากการผ่าตัด สนใจวิธีแก้ปัญหาฝีคัณฑสูตรแบบไม่ต้องผ่า พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์ หรือติดต่อรักตามช่องทางได้เลยนะครับ